ที่สำนักปฏิบัติธรรมอาสมพรหมธาดาพุทธสถานอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครูบาไตรเทพจันทวันโนผู้ดูแลอาสมพรหมธาดาพุทธสถานนำพระสงฆ์และนักบวชบาบาและมาตาพร้อมกับชาวบ้านร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความร่มเย็นของคนไทยในชาติสำหรับอาสมพรหมธาดาพุทธสถานอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่มีนักปฏิบัติธรรมจากทุกชาติทุกศาสนาและมีพระมหาเจดีย์ไทยรัฐพุทธยานรังสีปฐวีมงคลหรือเจดีย์โพนาถเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเนปาลและได้จำลองมาสร้างในประเทศไทยบริเวณสถานที่แห่งนี้เรียกว่าตาปัญญาในประเทศไทยถือว่าใหญ่ที่สุด โดยอาสมอยู่ห่างจากอำเภอจอมทองไปประมาณหกกิโลเมตรโดยมีนักบวชที่เป็นชายและหญิงห่มผ้าสีเหลืองคล้ายกับพระสงฆ์โดยนักบวชชายเรียกว่าบาบาและนักบวชหญิงเรียกว่ามาตาถือศีลแปดจำวัดอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ด้วย ทางพระสงฆ์และนักบวชพร้อมกับประชาชนได้ร่วมกันประกอบพิธีที่ศาลามหาธาตุเจดีย์ตาปัญญาแห่งนี้ จากนั้นในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาวันเดียวกันที่วัดล่ามช้างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครูบาไตรเทพจันทวันโนร่วมกับพระครูปลัดอานนท์วิสุทโธเจ้าอาวาสวัดล่ามช้างทั้งพระสงฆ์และนักบวชบาบาและมาตาร่วมกันมอบข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มรวมถึงข้าวกล่องให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยจัดอาหารแห้งเป็นถุงยังชีพจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ชุดโดยในถุงยังชีพประกอบไปด้วยข้าวสาร ห้า กิโลกรัม อาหารแห้ง บะหมี่ เครื่องปรุงรส อาหารกระป๋อง น้ำมันพืช ซอสปรุงรส และน้ำมะนาวเป็นต้น โดยนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่บริเวณลานวัดล่ามช้าง โดยมีประชาชนนับพันมารอรับของแจก ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ชาวบ้านที่ยากไร้ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด นอกจากนี้ยังมีนายพงศวี สิริโยธิน ลูกศิษย์ของครูบา ได้แจกเงินขวัญถุงให้กับชาวบ้านคนละหนึ่งร้อยบาท เพื่อนำไปเป็นเงินติดกระเป๋าซึ่งบางคนไม่มีรายได้ทำให้ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวติดกระเป๋า สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก โดยมีประชาชนมารอรับของแจกมากกว่า หนึ่งพัน ชุด ส่งบุตรทอง รายงาน พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผบมทบยี่สิบเจ็ด นำกำลังพลพร้อมกับรถครัวสนาม แจกจ่ายอาหารน้ำดื่มสะอาด โดยทำกิจกรรม Army Delivery ในพื้นที่ตำบลหนองตาไก้ อำเภอโพชัย ซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรโดยมีชุดแพทย์เคลื่อนที่เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ร่วมกันออกเยี่ยมเยือนประชาชน คนชรา ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ แจกถุงยังชีพ หน้ากากอนามัย รวมถึงตรวจโรคทั่วไปให้กับพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ นอกจากนี้ชุดขุนภักดี ยี่สิบเจ็ด ได้นำรถปันสุขจากใจทหารมทบยี่สิบเจ็ด ออกแจกจ่ายอาหารแห้งแก่พี่น้องประชาชน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดำเนินพรหมชัยยา รายงาน ที่สวนสาธารณะบึงกระจับ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรีเขตสี่พร้อมด้วยนายศักดิ์ชัยพิสารผล เลขานุการนายกอบจราชบุรีพร้อมกับคณะ ร่วมกับกลุ่มพรรคพวกบ้านโป่ง ชมรมบึงกระจับรันดิ้ง นำโดยนายมนัสใจเจน ประธานสภาเทศบาลตำบลกระจับ และผู้มีจิตกุศล ร่วมปั่นน้ำใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า โดยมอบข้าวสาร อาหารสำเร็จรูป อาหารแห้ง และน้ำดื่ม จำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชุด ให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยหวังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลหนองอ้อ ตำบลหนองกบ และตำบลดอนกระเบื้อง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ให้ก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ โดยได้รับความร่วมมือจากรพสตหนองกบ รพสตหนองอ้อ รพสตดอนกระเบื้อง อสมทั้งสามตำบล และตำรวจ โดยการนำของพันตำรวจโทธาดาศรีพรหมคำ รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสภ.บ้านโป่ง ที่มาดูแลความเรียบร้อยตามมาตรการป้องกันการแพร่กระจายเชื้ออย่างเคร่งครัดโดยผู้เข้ารับแจกอาหารทุกคน สวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุพัฒน์วรสหวัฒน์รายงาน ธกส.จันทบุรี เตรียมโอนเงินให้กับเกษตรกร ตามมาตรการเยียวยาเกษตรกร ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า รอบแรกกว่า หนึ่งหมื่น ราย ในวงเงิน ห้าสิบห้าจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท โดยข้อมูลตัวเลขเบื้องต้นของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนตามมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแยกเป็นด้านพืชจำนวน สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย ด้านปศุสัตว์ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย ด้านประมงเป้าหมาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ทั้งนี้ในส่วนด้านพืช สำนักงานเกษตรอำเภอ ได้จัดพิมพ์รายชื่อเกษตรกรปิดประกาศในหมู่บ้าน โดยใช้บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นหลัก โดยดำเนินการเรียบร้อยแล้วทุกอำเภอ ขณะที่ด้านปศุสัตว์สวนยางพาราและประมง มีการแจ้งสิทธิ์โดยตรงแก่เกษตรกรแล้ว และในส่วนของเกษตรกรรายใหม่ที่ประสงค์ประกอบอาชีพเกษตรกรได้มาขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว แยกเป็นด้านพืชจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย ด้านปศุสัตว์ สามร้อยเก้าสิบหก ราย ด้านประมง เก้าสิบแปด ราย ขณะที่ตัวเลขเกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ไม่ได้มาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เพราะขาดการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้านพืชจำนวน สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ซึ่งข้อมูลทั้งหมดได้ส่งไปยังสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล คัดแยกประเภท จัดลำดับความซับซ้อนของฐานข้อมูล ก่อนที่คณะกรรมการจะพิจารณากลั่นกรอง และดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรการต่อไป ทั้งนี้ธกส.จังหวัดจันทบุรี เตรียมโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรตามมาตรการเยียวยาที่ขึ้นทะเบียนมาแล้ว รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย วงเงิน ห้าสิบห้าจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท แยกเป็นโอนในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สามพันหกร้อยสิบห้า ราย ในวงเงิน สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท โอนเงินวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม จำนวน ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย วงเงิน ยี่สิบหกจุดสามเก้า ล้านบาท และโอนเงินในวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคม อีกจำนวน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ราย ในวงเงิน สิบเอ็ดจุดสามห้า ล้านบาท ส่วนที่เหลือจะโอนให้กับเกษตรกร เมื่อการตรวจสอบของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรแล้วเสร็จ จรัญ บรรยงเสนา รายงาน บริษัท ซี พี อ จำกัดมหาชน ผู้ก่อตั้งร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย เดินหน้าโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน เพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลในภูมิภาคต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดบริษัท ซี พี อ จำกัดมหาชน มอบชุดป้องกันความปลอดภัย หรือชุด พี พี อี หน้ากากอนามัย และแอลกอฮอล์ทำความสะอาด พร้อมมอบเงินสนับสนุนโรงพยาบาล เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า รวมมูลค่า หนึ่งล้านบาท ให้กับโรงพยาบาลควนกาหลงจังหวัดสตูล เป็นโรงพยาบาลที่ สี่สิบเอ็ด ในโครงการ โดยมีแพทย์หญิงนันทิการอุบล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลควนหลงเป็นผู้รับมอบ และมีนางอาอิชะบินเสม รองผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการบมจ ซี พี อ นางปฏิมารัตนเน ผู้แทนจากบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนร่วมมอบ สำหรับโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน เป็นเงินจากลดวันละถุงคุณทำได้ของ ซี พี อ นำมาจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น เพื่อมอบให้กับ เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาล เพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท โรงพยาบาลละ หนึ่ง ล้านบาท โดยจะทยอยสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นให้ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ตามปณิธานที่ว่าร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้กับทุกคนต่อไป นิตยาแสงมณี รายงาน